สิบสอง สิงหมาศ บรมนาถราชินี เฉลิมพระชนศรี ศุภฤกษ์เบิกนภา พระแม่มิ่งเมาลี ขวัญฤดีชาวประชา ยิ่งด้วยพระกฤษดา ศิลปาชีพยืนยง พระราชกรณียกิจ เลิศสำริดไทยดำรง เศรษฐกิจฟื้นคืนคง ทั่วแดนดงไพรพนา โครงการป่ารักน้ำ ดินชุ่มฉ่ำชื่นหรรษา โลกร้อนผ่อนคลายพา ทรงปรีชาทุกโครงการ ประเทศเขตภาคี สายไมตรีทรงสืบสาน แนบแน่นแสนเนาวนาน ประสานแคว้นแดนสยาม สายพระเนตรอันยาวไกล ป้องผองภัยทุกโมงยาม สิริกิติ์ยินพระนาม ทุกเขตคามเทิดแม่ไทย ขอทรงพระเจริญ เทพสรรเสริญเกียรติเกริกไกล ถวายพระพรชัย พระไทยชื่นชีพยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางนายนาปัตตพงศ์ นายกสมาคม พร้อมคณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลก